ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันแปดร้อยหนึ่ง คำพูดของเย่เฉิน ไม่ใช่การป้องกันแต่เป็นการขยาย แขกทุกคนที่ฟังอยู่รอบๆอดไม่ได้ต้องพยักหน้าเห็นด้วย เป็นเรื่องปกติหากคิดจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ชอบด้วยกฎหมายของบางกลุ่ม แต่หากใช้การโฆษณาชวนเชื่อเพิ่มจำนวน สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปทันที และตะวันนาเป็นผู้สนับสนุนอย่างเหนียวแน่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเธอเป็นหัวหอกก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าเธอแค่เป็นห่วงคนกลุ่มนี้มาก แต่ตอนนี้มองปัญหาจากอีกมุมหนึ่ง เธอกำลังเติมเชื้อไฟ พยายามทำให้กลุ่มนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นการยากจะอธิบายให้ชัดเจนว่าความตั้งใจของเธอคืออะไร แม้แต่มิตซูอิโยชิทาก็ยังอดไม่ได้ต้องแตะคางตนเอง สีหน้าคอรุ่นคิดอย่างจริงจัง ภรรยาของเขาอดไม่ได้ต้องพูดกับโคโคมิผู้เป็นลูกสาว โคโคมิ จริงหรือในสหรัฐอเมริกาผู้เยาว์แปลงเพศไม่ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครอง โคโคมิคิดอยู่พักหนึ่ง พูดเสียงกระซิบ โอกะซัง ฉันเคยได้ยินเรื่องที่คล้ายกันมาบ้าง มีบางรัฐในสหรัฐอเมริกาออกกฎหมายเรื่องนี้ แม่ของโคโคมิอดไม่ได้ต้องอุทานออกมา กฎหมายอะไรอนุญาตเรื่องเช่นนี้ ผู้เยาว์ยังไม่อาจตัดสินใจอย่างรอบคอบ เรื่องสำคัญต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้ปกครองแม้ผู้เยาว์ต้องการแปลงเพศจริงควรรอให้บรรลุนิติภาวะ เหตุใดการตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องเร่งรีบ อะไรคือแรงจูงใจ ไม่มีเหตุผลจริงๆ นี่ โคโคมิส่ายศีรษะด้วยความสับสน พูดว่า ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขามีจุดประสงค์อะไร แต่คุณพูดถูกต้อง สิ่งที่คุณเย่พูดเหมือนสมเหตุผลมากกว่าเรื่องสำคัญควรตัดสินใจร่วมกัน แทนที่จะเร่งรีบให้ดำเนินการ แม่ของโคโคมิพูดด้วยความขุ่นเคือง เป็นแค่ไอดอลคนหนึ่ง ไม่ทำงานของเธอให้ดี แต่ละวันเอาแต่สนับสนุนเรื่องนี้ ทำเรื่องนี้ในประเทศของเธอเราไม่อาจห้ามได้ แต่เรื่องนี้ในโตเกียว ตระกูลมิตซูอิไม่อาจสนับสนุน หากวัยรุ่นญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลจากเธอ ตระกูลมิตซูอิของเราไม่พ้นต้องรับผิดชอบโคโคมิรู้สึกลังเล นี่ ฉันจะหาโอกาสคุยกับเธอภายหลัง ยากที่แม่ของโคโคมิจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงตำหนิ โคโคมิ คุณเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลมิตซูอิต้องใส่ใจให้ดี เป็นการดีที่สุดหากไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุคคลสาธารณะมากเกินไป ที่ผ่านมาฉันและพ่อคุณไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สหรัฐอเมริกาในช่วงสองปีที่ผ่านมา ชนชั้นสูงทางสังคมฉากหน้าทรงศีลธรรมเบื้องหลังทำสิ่งชั่วร้ายทุกรูปแบบ หากคุณเข้าใกล้ปีศาจประเภทนี้ เมื่อปีศาจตนนี้ถูกเปิดเผยคุณจะได้รับผลกระทบ คุณได้รับผลกระทบ ตระกูลมิตซูอิจะได้รับผลกระทบด้วย โคโคมิรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง ก้มศีรษะลงพูดว่า คำพูดของโอกาซังโคโคมิจะจดจำใส่ใจ ในอนาคตจะไม่ติดต่อกับบุคคลสาธารณะมากเกินไป เวลานี้เทเวอร์คิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามจะหักล้างจากมุมมองนี้ทันใดนั้นเขาพูดไม่ออกเห็นได้ชัดเขาตื่นตระหนกมากเมื่อเห็นเทเวอร์พูดไม่ออกตะวันนาได้แต่กัดฟันพูดว่าคุณเย่ฉันคิดว่านี่อาจเป็นช่องว่างระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกในสหรัฐอเมริกาไม่มีใครมีความคิดเห็นแบบเดียวกับคุณขณะที่พูดเธอคิดว่าการป้องกันของเธอถดถอยลงมากคิดยุติการสนทนากับเย่เฉินทันทีพูดว่าคุณเย่ที่จริงพวกเราไม่จำเป็นต้องโต้เถียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่างมีมุมมองเป็นของตนเองฉันสนับสนุน แอล จี บี ที คุณจะสนับสนุนหรือไม่เป็นเสรีภาพของคุณฉันไม่มีสิทธิ์บังคับคิดว่าพวกเราไม่ควรต้องพูดคุยเรื่องนี้อีกต่อไปเวลานี้ตะวันนาค่อยรู้สึกเสียใจเพิ่มได้รับการสนับสนุนจากเซียวชูรันและตงรั่วหลินไม่ควรยั่วยุเย่เฉินการชักชวนไม่เป็นผลกลับทำให้ตนเองเสียหน้าต่อผู้คนมากมายขนาดนี้เมื่อเห็นตะวันนาเริ่มสงบศึกมิตซูอิโยชิทากะที่อยู่ด้านข้างรีบทำหน้าที่สงบศึกพูดด้วยรอยยิ้มการโต้วาทีของคุณสองคนทำให้ฉันเปิดหูเปิดตาจริงๆคิดว่าคุณสองคนไม่ควรคุยเรื่องนี้ต่อไปไม่ทราบคุณเย่คิดอย่างไรเย่เฉินยักไหล่พูดอย่างไม่ใส่ใจแล้วแต่คุณเมื่อคุณมิตซูอิพูดเช่นนี้แน่นอนว่าฉันเป็นแขกย่อมไม่คัดค้าน บทที่ หกพันแปดร้อยสอง ในที่สุดตะวันนาถอนหายใจด้วยความโล่งอกมองเทเวอร์ที่อยู่ด้านข้างเห็นเขาเก็บโทรศัพท์ค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยคิดไม่ถึงเวลานี้เย่เฉินมองไปที่เทเวอร์พูดอย่างใจเย็นหากฉันเดาถูกต้องสุภาพบุรุษคนนี้น่าจะถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหมเทเวอร์ส่ายศีรษะอย่างรวดเร็วพูดว่าไม่ไม่ไม่ฉันกำลังดูข่าวในโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายวิดีโอใดเย่เฉินยิ้มพูดว่าไม่มีอะไรสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือหากคุณคิดโพสต์วิดีโอฉันหวังว่าคุณต้องทำความเข้าใจสองสิ่งประการแรกเมื่อคุณอัปโหลดวิดีโอต้องอัปโหลดทั้งหมดห้ามตัดต่อไม่เช่นนั้นเป็นการฉ้อโกงประการที่สองทุกคนที่นี่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะเมื่ออัปโหลดห้ามเปิดเผยใบหน้าส่วนจะทำหรือไม่คุณสวีทตัดสินใจเอาเองเทเวอร์เงียบไปพักใหญ่พยักหน้าพูดว่าได้คุณเย่ฉันเข้าใจเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยไม่พูดอะไรอีกเวลานี้ผู้ช่วยของมิตซูอิโยชิทากะเดินเข้ามากระซิบว่าท่านครับรถของคุณหนูเฟยมาถึงแล้วแววตามิตซูอิโยชิทากะเป็นประกายทันทีพูดว่าไปรอต้อนรับคุณหนูเฟยกันเถอะขณะกล่าวเช่นนี้เขาเรียกภรรยาและลูกสาวไปด้วยส่วนเย่เฉินและตะวันนา มิตซูอิโยชิทากำลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่รู้ควรเชิญพวกเขาไปต้อนรับเฟยเคอร์ซินหรือไม่ ท้ายที่สุด เวลานี้บรรยากาศระหว่างพวกเขาทั้งสองเข้ากันไม่ได้ ไม่เหมาะสมหากขัดแย้งกันต่อหน้าเฟยเคอร์ซิน หลังจากคิดเรื่องนี้ เขาตัดสินใจเชิญเย่เฉิน สุดท้าย เฟยเคอร์ซินมาที่นี่เพราะเย่เฉินเป็นบุคคลที่เฟยเคอร์ซินให้ความสำคัญจริง ดังนั้น เขาพูดกับเย่เฉิน เซียวชูรัน และตงรั่วหลิน หากคุณทั้งสามยินดี ขอเชิญไปรอต้อนรับคุณหนูเฟยด้วยกัน ได้ เย่เฉินพยักหน้า พูดตามเหตุผล เขาไม่จำเป็นต้องไปต้อนรับเฟยเคอร์ซิน แต่เธอมาเพื่อพบเขาโดยเฉพาะ แน่นอน เขาย่อมตอบแทนความโปรดปรานของเธอ เวลานี้ มิตซูอิโยชิทากมองตะวันนาและเทเวอร์ที่อยู่ด้านข้าง กล่าวขอโทษ แขกผู้มีเกียรติทั้งสอง โปรดรอที่นี่สักครู่ ฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักคุณหนูเฟยภายหลัง ตะวันนากังวลมาก เห็นได้ชัดเย่เฉินเป็นเพื่อนเฟยเคอร์ซิน แต่เธอไม่ใช่ เป็นเรื่องยากที่จะไปด้วยกัน ดังนั้น เธอพยักหน้า ยิ้มพูดว่า ไม่มีปัญหา คุณมิตซูอิ พวกเราจะรอที่นี่ เมื่อเห็นมิตซูอิโยชิทากนำเย่เฉินและพวกจากไป เธอรีบพูดกับเทเวอร์ที่อยู่ด้านข้าง ที่รัก กลับไปแก้ไขวิดีโอให้เหลือเพียงผู้หญิงสองคน ตัดคนแซ่เย่ออกไป เทเวอร์ขมวดคิ้ว ตอบอย่างคอรุ่นคิด โอ้ ได้ แต่ภายในใจ เขามีความคิดของตัวเอง ตะวันนาไม่รู้เทเวอร์มีความคิดอื่น พูดพึมพำสีหน้าไม่พอใจ คนแซ่เย่ทำเกินไปจริงๆ ใช้ประเด็นเข้าเมืองผิดกฎหมายมาหักล้าง ไร้เหตุผลมาก ทำให้ฉันแทบเสียสติไม่รู้ควรปฏิเสธอย่างไร ไม่รู้คนญี่ปุ่นเหล่านี้คิดอย่างไรกับฉัน เทเวอร์พูดโดยไม่รู้ตัว ฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุผล คุณพูดอะไร เธอเบิกตากว้างทันที ถามว่า คุณคิดว่าสิ่งที่เขาพูดถูก มุมมองของฉันผิด เทเวอร์พยักหน้า พูดอย่างจริงจัง ฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้อง เราสามารถสนับสนุนชนกลุ่มน้อยทางเพศได้ แต่ไม่ควรประชาสัมพันธ์มากเกินไป จะมีเยาวชนจำนวนมากมองสิ่งนี้เป็นแฟชั่น ทำตามโดยไม่ยั้งคิด พูดจบ เทเวอร์พูดต่อว่า เมื่อคิดให้ดี เหมือนตอนที่ฉันยังเด็ก เห็นคนดังๆมีรอยสักฉันคิดว่าเท่มาก เวลานั้นคิดว่ารอยสักเป็นสิ่งเจ๋งที่สุดในโลก และสิ่งที่ฉันอยากทำมากที่สุดตอนนั้นคือสักลายขนาดใหญ่บนแขนและขาฉัน ฉันไปร้านสักด้วยตัวเอง แต่เจ้าของร้านเห็นฉันเป็นผู้เยาว์จึงปฏิเสธ ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นน่าภาคภูมิใจ สิ่งที่เราทำตอนนี้ส่งผลกระตุ้นผู้เยาว์บางคนใช่ไหม คุณดู ตอนนี้เราสนับสนุนให้มีการผ่าตัดแปลงเพศ เหมือนฉันในตอนนั้นหรือไม่ เหตุใดไม่ให้ผู้ปกครองช่วยตัดสินใจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่าควรไตร่ตรองให้ดี ตะวันนารู้สึกเหมือนถูกทรยศ พูดอย่างขุ่นเคือง เราคบกันมานาน ฉันบินไปทั่วสหรัฐด้วยกันเพื่อคุณ ตอนนี้คุณกลับแทงฉันข้างหลัง เข้าข้างคนแปลกหน้าที่เพิ่งพบ บอกว่าเขามีเหตุผลมากกว่าฉัน เทเวอร์พูดอย่างเชื่องช้า ด้านอารมณ์ ฉันชอบคุณมากกว่า ด้านตรรกะ ฉันคิดว่าเขาพูดถูกมากกว่า ตะวันนาพูดอย่างเย็นชา โอเคเทเวอร์ หุบปากเดี๋ยวนี้ คิดได้ค่อยกลับมาคุยกันใหม่